รื่องของพรรคก้าวไกลอีกนิดนึงก็คือเรื่องของคุณพิธานะครับที่คือวันนี้มันเป็นวันเด็กใช่ไหมครับแล้ววันนี้เราก็ได้ฟังข่าวซึ่งเซ็งอารมณ์นะครับก็คือข่าวที่ ยุทโธปกรณ์ของกองทัพภาค 4นะครับลวดสลิงขาดเด็กบาดเจ็บนะครับก็น่าเสียอารมณ์จริงๆแต่ว่ากิจกรรมวันเด็กนะครับไม่ได้มีแค่แบบที่รัฐบาลจัดนะครับ คุยเรื่องของคุณพิธาเขาบ้างเพราะว่าเขาชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วประชาชนก็ รักเขาเยอะนะครับเราก็คุยเรื่องของเขากันนะครับถึงเขาจะยังไม่ได้เป็นนายกนะครับแต่ว่าประชาชนมีสิทธิ์เลือกจะรักใครก็ได้ตามอัธยาศัยของประชาชนนะครับองคาพยพของรัฐบาลพยายามจะบอกว่าใครก็ตามที่ยังรักพิธาอยู่เป็นคนโง่ที่ไม่เข้าใจระบบประชาธิปไตยก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเอกสิทธิ์ของประชาชนว่าเขาจะเลือกรักใครก็ได้แล้วเขาจะเลือกเกลียดพรรคการเมืองไหนหรือนายกหรือว่าที่นายกของพรรคการเมืองไหนประชาชนมีสิทธิ์เลือกเกลียดได้เป็นอย่างยิ่งคนที่แพ้เลือกตั้งนะครับแต่ได้เป็นรัฐบาลโดยทรประชาชนนะครับคุณพิธาเนี่ยนะครับเขาก็ไปปรากฏตัววันนี้นะครับร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับที่ มิวเซียมสยามนะครับแล้วก็มีการพูดนะครับความเห็นหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพูดถึงเด็กได้น่าสนใจกิจกรรมวันเด็กที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเคยบอกไปเมื่อวานนี้นะครับว่าวันเด็กจริงๆหมายถึงวันที่ทำเพื่อรำลึกหรือพูดถึงเรื่องของ สวัสดิการของเด็กแต่ในบ้านเรานะครับมันกลายเป็นวันเด็กเป็นเรื่องของการโชว์อาวุธทหารนะครับเป็นเรื่องของการโชว์ทำเนียบรัฐบาลนะครับต่างๆนานานะครับคุณพิธาก็พูดถึงเรื่องวันเด็กว่า เขาไม่มีคำอวยพร ของขวัญใดๆให้เด็กๆหรอกนะ นอกจากคำมั่นสัญญาว่าจะให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันเด็ก ไม่ใช่แค่วันหนึ่งวันใดที่เรามาพบกันแล้วก็เล่นกันเล็กๆน้อยๆนะครับพิธาบอกว่าวันเด็กควรจะมีทุกวันนะครับควรจะมีการจัดงบประมาณเพื่อสนับสนุนความคิดของเด็กความฝันของเด็กนะครับและความเชื่อของเด็กๆนะครับการจัดงบประมาณเพื่อสนับสนุนความฝันของเด็กความคิดของเด็กและความเชื่อของเด็กสำคัญกว่าการให้คำขวัญอันนี้ผมว่าเขาพูดถูกผมเป็นคนที่รำคาญเรื่องความขวัญวันเด็กของนายกมากในทุกยุคนะครับตอนผมเป็นเด็กผมก็รำคาญผมไม่เคยสนใจนายกบ้าที่ไหนจะมาให้คำขวัญวันเด็ก นายกมาให้คำขวัญวันเด็กมีเด็กคนไหนสนใจไม่มีหรอก มีแต่ริ้วล้อนักการเมืองสนใจมีแต่ไอ้พวกองคาพยพพรรคการเมืองเนี่ยสนใจ มีใครครับที่ตอนเป็นเด็กสนใจคำขวัญวันเด็กของนายกบ้างไม่มีหรอกครับ ผมก็ไม่สนใจแต่พวกนายกเนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์อะไรไม่รู้คิดแต่ว่าเด็กต้องสนใจคำขวัญ แล้วพวกริ้วล้อนักการเมืองพรรคการเมืองก็จะแบบมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเอ้ยคำขวัญนายกเราดีคำขวัญนายกเราเท่ ผมฟังแล้วคุณเป็นอะไรกันมากมายกับเด็กคุณก็ต้องมาหาเสียงเหรอนะครับผมเป็นเด็กผมไม่เคยสนใจคำขวัญเด็กเลย ผมชอบที่พิธาพูดว่า นะครับสำหรับวันเด็กแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกับความขวัญวันเด็กคือการจัดงบประมาณเพื่อสนับสนุนความฝันของเด็กๆความคิดของเด็กๆนะครับหรือว่าความเชื่อของเด็กๆนะครับและสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับคืออะไรอีกนะครับ คือการทำพื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับให้เด็กๆเข้าถึงทรัพยากรได้มากขึ้นไม่ใช่แค่ระบบการศึกษาหมายถึงโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างๆด้วยนะครับต้องพัฒนาการลงทุนในทุนมนุษย์มากขึ้นไม่ใช่แค่จากกิจกรรมวันเด็กแค่วันเดียวออกแบบงบประมาณที่ใช้พัฒนารากฐานของเด็กและเยาวชนไทยอย่างต่อเนื่องเขาไปงานที่มิวเซียมสยามนะครับเขาก็เลยบอกว่ามิวเซียมสยามเป็นองค์กรที่เน้นเรื่องความรู้หากรัฐเห็นความสำคัญควรมีงบลงทุนในส่วนของพิพิธภัณฑ์หรือองค์กรจัดการความรู้นะครับให้มากขึ้น นะครับแล้วก็พิธาบอกว่าขอพูดในฐานะพ่อและนักการเมืองด้วยว่าอยากเห็นการให้ความสำคัญกับอนาคตของชาตินะครับว่าโรงเรียนหรือระบบการศึกษาควรจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมนอกโรงเรียนมากกว่าการนั่งเรียนในชั้นเรียนเน้นการเรียนรู้หรือ learning มากกว่าระบบการศึกษาหรือ education นะครับแล้วก็อยากให้ส่งเสริมให้เด็กๆมีประสบการณ์ที่หลากหลายมากกว่าการเรียนแบบดั้งเดิมท่องจำซ้ำๆให้เด็กเข้าพิพิธภัณฑ์ได้มากกว่าเข้าห้างสรรพสินค้าเพิ่มงบประมาณด้านสวัสดิการเพื่อให้ผู้ปกครองมีเวลากับบุตรหลานมากขึ้นให้เด็กนะครับรู้จักตั้งคำถามแทนที่จะถูกสั่งนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่หรือนักการเมืองควรให้ความสำคัญกับการแนะนำหรือ guiding มากกว่าการออกคำสั่งหรือ giving order นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าถอดหมวกนักการเมืองออกนะครับก็อยากจะย้ำว่า คำขวัญไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่งบประมาณพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่องสำคัญที่สุดเด็กเรียนรู้จากผู้ใหญ่แตกต่างจากผู้ใหญ่วิธีพัฒนาต้องต่างกันนะครับ แล้วก็มีการตอบคำถามว่าถ้าเด็กอยากเป็นนักการเมืองจะแนะนำอย่างไรคุณพิธาก็บอกว่า ต้องให้เด็กเข้าใจว่าทำไมอยากเป็นนักการเมืองจะเป็นนักการเมืองไม่จำเป็นต้องพูดเก่งในพิธาพูดดีนะครับเราถูกสอนนะครับว่าจะเป็นนักการเมืองต้องพูดเก่งแต่พิธาเขาบอกว่าไม่ใช่จริงๆจะเป็นนักการเมืองต้องมีจิตใจสาธารณะสนใจสิ่งรอบข้างนะครับอันนี้จริงนะครับเพราะว่าผมเองก็รู้จักคนในวงการการเมืองเยอะนักการเมืองรุ่นใหม่ของหลายพรรคก็เยอะส่วนใหญ่แรงจูงใจในการเป็นนักการเมืองจะบอกว่าเพราะว่าเป็นคนพูดเก่งนะครับแล้วนักการเมืองหรือพรรคการเมืองก็จะเลือกคนที่พูดเก่งมาเป็นลูกน้องตัวเองทั้งที่หลายคนทำงานไม่เป็น นะครับหลายคนทำงานไม่เป็นนะครับดังนั้นคุณพิธาพูดถูกว่าคนเป็นนักการเมืองควรจะเป็นคนที่มีจิตใจสาธารณะ ไม่ใช่แค่พูดเก่งอย่างเดียวนะครับขณะที่นักการเมืองหน้าใหม่หลายพรรคทุกวันนี้พูดเก่งแต่ไม่มีจิตใจสาธารณะถามว่าเคยทำอะไรเพื่อส่วนรวมไหมเนี่ยไม่มีนะครับ วิถีชีวิตปกติว่างเข้าผับเข้าบาร์เดินห้างนะครับไม่ทำเพื่อประชาชนใช้ความเป็นนักการเมืองเพื่อเป็นคราบไคลในการไต่เต้าหรือเพราะว่าครอบครัวตัวเองเป็นนักการเมืองนะครับก็เลยไต่เต้าเข้ามาเป็นนักการเมืองเพื่อหวังกอบโกยอันนี้พิธาพูดดีนะครับว่าการเป็นนักการเมืองนั้นต้องมีจิตสาธารณะนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกนักการเมืองแนวลูกท่านหลานเธอทั้งหลายจะมีสำนึกนะครับจะมีความเข้าใจในวิธีคิดอย่างพิธาเขาพูดหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเวลารัฐบาลจัดงานวันเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการจัดคำขวัญซ้ำๆซากๆแล้วก็ให้องคาพยพมา ปราบปลื้มมาสดุดีว่านายเรานะครับคำขวัญดีนายเราคำขวัญเยี่ยมแต่เนื้อหาสาระสำหรับเด็กๆตรงๆนั้นมักจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นมุมมองหรือเป็นวิธีคิดที่แตกต่างกันจริงๆวันนี้ก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กของเขาเองหลายเรื่องนะครับที่น่าสนใจนะครับซึ่งสะท้อนวิธีคิดหรืออัตลักษณ์ของพรรคก้าวไกลที่ต่างกับพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองอื่นเวลาจัดงานวันเด็กเน้นแจกของนะครับแต่ของก้าวไกลนั้น นะครับเขาเน้นพูดให้เด็กคิด นะครับพูดให้พ่อแม่และผู้ปกครองเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กจากการเอาเด็กเป็นศูนย์กลางจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันเด็กของ พรรคก้าวไกลเขานะครับซึ่งเกิดขึ้น ที่ กิจกรรมของเขาในวันนี้นะครับแล้วก็มีการพูดหลายต่อหลายเรื่องนะครับเรื่องนโยบายการศึกษาเรื่องยกเครื่องหลักสูตรการศึกษาใหม่นะครับเรื่องของงบประมาณการศึกษาซึ่งเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับคุณพริศ วัชรสินธุนะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็พูดเอาไว้ว่า นะครับเรื่องการศึกษาจำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปนะครับการศึกษามีปัญหาทั้งอดีตนะครับการศึกษามีปัญหาทั้งปัจจุบันนะครับแล้วก็การศึกษามีปัญหาทั้งในอนาคตนะครับอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูภาพนะครับคุณศิริกัญญากับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับซึ่งก็แต่งกายนะครับน่ารักดีนะครับเป็นหมีนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ยผมก็รู้จักแกตั้งแต่แกเรียนปริญญาตรีนะครับไม่คิดว่าแกจะกล้าแต่งกายขนาดนี้ส่วนคุณศิริกัญญาเนี่ยผมไม่กล้าแซวนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับแต่คุณชัยธวัฒน์เนี่ย ผมรู้จักตั้งแต่เรียนปริญญาตรีนะครับก็ไม่คิดว่าวันนี้เขาจะกล้าแต่งกายขนาดนี้ขึ้นเวทีแล้วนะครับแต่ว่าก็ได้มีการแสดงความเห็นไว้หลายเรื่องนะครับแบบที่น่าสนใจนะครับแต่คนที่แสดงความเห็นเยอะนี่คือคุณศิริกัญญานะครับที่ มีการพูดเรื่องต่างๆเอาไว้ในกิจกรรมวันเด็กแบบพรรคก้าวไกลนะครับที่ดีๆหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันซึ่งเดี๋ยวจะหาโอกาสเล่าให้ฟังนะครับว่ามันแสดงถึงวิสัยทัศน์ของพรรคก้าวไกลที่เขาต่างกับพรรคการเมืองอื่นอย่างไรนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่พูดได้ดีนะครับก็คือคุณไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับที่พูดว่าเรื่องของงานวันเด็กนั้นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือการจัดงบประมาณนะครับงบประมาณด้านการศึกษาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเราเห็นว่าเด็กสำคัญนะครับอดีตของเด็กมันสำคัญนะครับปัจจุบันสำคัญอย่าคิดแค่เรื่องคำขวัญว่าเด็กควรเป็นอะไรแต่ต้องคิดเรื่องคำสัญญา ว่าผู้ใหญ่จะสร้างอนาคตที่ดีกับเด็กอย่างไรแล้วก็พูดเรื่องของการมีข้อเสนอปฏิรูปการศึกษาอันนี้ก้าวไกลนะครับแม้กระทั่งวันเด็กก็พูดถึงเรื่องของการทำนโยบายนะครับไม่ใช่แค่แจกของอย่างเดียว นะครับปฏิรูปการศึกษาคือต้องมีการจัดทำหลักสูตรใหม่ที่เน้นทักษะสมรรถนะให้เด็กได้ใช้เวลาเรียนอย่างคุ้มค่านะครับปรับเป้าหมายวิธีสอนลดชั่วโมงเรียนลดการบ้านหรือการแข่งขันที่หนักเกินไปเพิ่มเสรีภาพในการเรียนรู้นะครับลดภาระงานครูที่มีเกี่ยวข้องกับการสอนคืนครูให้ห้องเรียนป้องกันเด็กตกหล่นจากระบบการศึกษานะครับ ลดจำนวนเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ลดความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนคุ้มครองสุขภาพกายสุขภาพใจความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็เพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนทั้งในและนอกสถานศึกษาต่างๆนานาด้วยเพราะฉะนั้นก้าวไกลหลังจากนี้ก็จะเร่งทำเรื่องนี้นะครับเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกพัฒนาระบบการศึกษายกร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่ขึ้นมา พูดถึงคำขวัญคุณเศรษฐาไว้นะครับว่าคำขวัญคุณเศรษฐาเรื่องมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมสร้างประชาธิปไตยเป็นเป้าหมายที่ดีแต่ว่า ถ้าไม่มีการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบเด็กจะมองโลกกว้างได้อย่างไรหากเด็กทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้ได้เรียนหลักสูตรใหม่ที่เท่าทันโลกมีเวลาพักผ่อนจนเพียงพอนะครับเด็กๆจึงสามารถจะคิดสร้างสรรค์ได้ดังนั้นการปฏิรูปจะทำให้เด็กคิดสร้างสรรค์ได้คิดดีๆเป็นนะครับไม่ใช่แค่คำขวัญเฉยๆอย่างที่รัฐบาลพูดนะครับสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัยครูแลกเปลี่ยนความเห็นกับเด็กนักเรียนเด็กก็จะเข้าใจและเคารพความแตกต่างได้นะครับแล้วก็หากให้เด็กมีส่วนร่วมในการออกแบบกติกาโรงเรียนเด็กจึงจะร่วมกันสร้าง ประชาธิปไตยได้นี่เป็นคำอธิบายนะครับของคุณไอติมพริษฐ์นะครับว่าคำขวัญของคุณเศรษฐาถ้ามันจะเป็นแค่คำขวัญมันคงไม่มีความหมายอะไรนะครับแต่ว่าถ้าทำมากกว่านั้นนะครับปรับปรุงหลักสูตรต่างๆก็จะมีความหมายมากขึ้นขอบคุณคุณดีเจ Fox นะครับสำหรับการสนับสนุนมาในช่อง แชทของ SiroteTalk วันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับหลายท่านนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับสนับสนุนทาง Super Chat ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนช่อง SiroteTalk ให้แข็งแกร่งต่อไปนะครับเป็นการทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดเรื่องนี้ในกิจกรรมวันเด็กของพรรคก้าวไกลก็คือครูปารมีนะครับซึ่งแกเป็นครูมาก่อนนะครับก็พูดเรื่องนี้ดีนะครับว่างบการศึกษาปีนี้มันเบี้ยหัวแตกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับดังนั้นถ้าหากอยากจะเห็นวันเด็กมันมีความหมายจริงงบการศึกษาต้องเลิกเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับต้องมีการปรับหลักสูตรนะครับแกนกลางซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี 51 ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วข้อสอบ TPAT แล้วก็ TGAT นั้น มีปัญหาเรื่องการลอกข้อสอบของอังกฤษมาถึง 11 ข้อชี้เห็นถึงความบกพร่องของกระบวนการคุณภาพข้อสอบว่าไม่ได้ผ่านการประเมินของผู้เชี่ยวชาญดังนั้นทั้งหมดนี้คือเรื่องของเด็กทั้งสิ้นการสอบที่ด้อยคุณภาพการประเมินผลที่ด้อยคุณภาพที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก้าวไกลนะครับเตรียมเสนอกฎหมายห้ามตีเด็กนะครับยกระดับการคุ้มครองเด็กจากการถูกทำร้ายอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับว่าในประเทศนี้การตีเด็กเกิดเยอะนะครับแล้วก็ครูหลายๆคนคิดว่า การตีเด็กเป็นเรื่องปกติการตีเด็กเป็นเรื่องธรรมดาสสก้าวไกลนะครับคุณพัชรินบอกว่าก้าวไกลเตรียมออกกฎหมายห้ามตีเด็กนะครับห้ามตีเด็กนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดหลายเรื่องที่เดี๋ยวเราคงต้องหาทางคุยกันต่อไปเพราะว่าเป็นกฎหมายที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากบางคนอาจจะบอกว่าทุกวันนี้ครูก็ห้ามตีอยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงคือมันมีการตีเด็กนะครับเกิดขึ้น นะครับโดยครูหรือบุคลากรทางการศึกษามีไหมถามตรงๆทุกคนก็เชื่อว่ายังมีและทุกคนก็คิดว่ามันยังมีอยู่ดังนั้นตอนนี้นะครับปัญหาการใช้ความรุนแรงกับเด็กยังคงเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปนะครับพรรคก้าวไกลก็บอกว่าในวาระของการจัดงานวันเด็กเนี่ยแหละก้าวไกลเขาจะทำเรื่องนี้ด้วยนั่นคือการออกกฎหมายนะครับที่จะทำให้เกิดการยกเลิกการตีเด็กนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมนะครับที่หากเขาทำได้จริงๆนะครับพูดได้ว่างานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่าการตีหรือความรุนแรงส่งผลกระทบต่อสมองส่วนหน้าของเด็กกระทบต่อเด็กในระยะยาวนะครับแต่ว่ากฎหมายของประเทศไทยหลายฉบับมีการอนุญาตให้ครูสามารถตีเด็กได้อยู่นะครับในเนื้อหาสาระยังมีการหมกเม็ด เรื่องราวต่างๆแบบนี้เอาไว้ดังนั้นก้าวไกลก็จะไปหาทาง ยกเลิกกฎหมายในลักษณะนี้ให้หมดสิ้นไปนะครับจะได้กำจัดปัญหาการตีเด็กนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนในโรงเรียนซึ่งมีการตีเด็กเยอะนะครับผมเป็นคนในยุคที่ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ถูกเรียกไปตีหน้าห้องและผมคิดว่าการถูกเรียกไปตีหน้าห้องนะครับ ไม่มีผลอะไรเลยกับการเรียนถ้าไม่มีการตีนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษอะไรอยู่ดีนะครับหรือนะครับ ถ้าจะสอนผมนะครับสอนโดยไม่มีการตีน่าจะเป็นการสอนที่มีประโยชน์กับผมมากกว่านะครับสสก้าวไกลนะครับคุณพัชรินก็บอกว่ากฎกระทรวงต่างๆยังมีช่องโหว่ให้มีการตีเด็กได้นะครับแล้วก็ต้องถามว่ารักวัวให้ผูกรักลูกต้องตีหรือไม่นะครับซึ่งเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่มีใครตอบหรอกครับว่ารักวัวให้ผูกแล้วรักลูกต้องตีนะครับแต่ว่าในแง่การเรียนการสอนเราก็มักจะถูกหล่อหลอมในลักษณะนี้ว่ารักวัวให้ผูกนะครับรักลูกต้องตีซึ่งไม่ควรจะเป็นความจริงของคนไทยแล้วก็ไม่ควรจะเป็นความจริงของประเทศเรานะครับรักวัวให้ผูกแต่รักลูกไม่ควรจะต้องตีนะครับถ้าฟังพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเห็นภาพว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ว่ารักวัวรักไปนะครับแต่รักลูกไม่จำเป็นต้องตีนะครับก็นี่นะครับกิจกรรมวันเด็กสไตล์ก้าวไกลนะครับพูดถึงเรื่องงบประมาณพูดถึงเรื่องการศึกษาพูดถึงเรื่องการไม่ตีเด็กการไม่ใช้ความรุนแรงกับเด็กนะครับ การทำโทษบุตรแม้กระทั่งของพ่อแม่เองเนี่ยนะครับก็ มีการจะแก้กฎหมายนะครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับว่า การทำโทษบุตรนั้นต้องไม่เป็นการกระทำที่ทารุณกรรมหรือทำลายร่างกายจิตใจไม่ว่าจะเป็นการเฆี่ยนตีนะครับหรือการทำโทษอันเป็นการด้อยค่าอันนี้ดีนะครับเพราะหลายครั้งเด็กโดนลงโทษด้วยการด้อยค่านะครับผมเห็นด้วยมากๆนะครับเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราฟังคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จาก พรรคก้าวไกลนะครับขอพูดเรื่องวันเด็ก ในเวอร์ชันของเขานิดนึงแล้วกันนะครับอยากรู้เหมือนกันว่า คุณพิธานะครับเขาจะพูด เรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูคลิปก่อนนะครับว่าคลิปมาหรือยังจริงๆคลิปมันต้องขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ทีมงาน มีปัญหาอีกแล้วนะครับทีมงานมีปัญหาเรื่องเอาคลิปขึ้นตลอดเลยนะฮะทีมงานซึ่งก็มีผมคนเดียวเนี่ยแหละครับแป๊บนึงนะครับเอ๊ะทำไมคลิปหาย แป๊บนึงนะครับไม่ใช่นะฮะผิดคลิป โอเคทีมงานทำคลิปหายนะครับเดี๋ยวเราฟังคุณพิธานิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับขอโทษแทนทีมงานซึ่งก็มีผมคนเดียวด้วยนะครับทำเองคนเดียวมันก็จะมี พลาดนิดๆแบบนี้แหละครับเดี๋ยวฟังคุณพิธาพูดนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคุณพิธาเขามองเรื่องของงานวันเด็กไว้ว่ายังไงนะครับในมุมมองของเขานะครับ แป๊บนึงนะครับ
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ปีนี้ได้ข่าวว่า
ครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็คึกคืนครับเป็นวันเด็กที่ ปกติทุกปีถ้าเกิดถอดหมวกนักการเมืองออกแล้วถ้าจะพาลูกหรือพาหลานมาที่ไหนก็จะมาที่มิวเซียมสยามเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ได้ข่าวว่ามีนิทรรศการดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ชื่อว่า Play เยี่ยมใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเป็นการ เน้นให้ น้องๆเนี่ยเขาสามารถที่จะได้ปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เรียนรู้จริงแล้วก็เน้นอะไรที่เอาไปปฏิบัติในชีวิตได้จริงๆเรื่องเกี่ยวกับการ ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็การเล่นอย่าง มีความรับผิดชอบอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ
ครับในมุมมองของคุณพิธาครับมุมมองการพัฒนาศักยภาพของเด็กอะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม
ผมคิดว่ามันต้องการพัฒนาของเด็กกับการพัฒนาของผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันแล้วก็วิธีคิดวิธีการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากจะพัฒนาอะไรเนี่ยเราต้องคิดว่ามันไม่ได้เป็นโรงงานที่ต้องออกมา ทุกอย่างเหมือนกันหมดใช่ไหมครับเราก็ต้องคิดว่าแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพยังไงแล้วก็วิธีในการเรียนรู้ของเขาแต่ละคนเป็นยังไง บางคนเนี่ยแค่ฟังก็ทำได้บางคนต้องปฏิบัติจริงบางคนต้องเอาไปสอนต่อเพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่แต่ละคนเก่งก็ต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องการที่จะมีภาครัฐแล้วก็มีภาคการเมืองที่สนับสนุนให้การเรียนรู้ที่โอบรับความหลากหลายมากกว่าเป็นการผลิตซ้ำซึ่งเมื่อเป็นการผลิตซ้ำแล้วเนี่ยแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันสักคนครับต้องเน้นตรงนั้นเรื่องนี้
ครับผม สำหรับคุณพิธาแล้วการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับ เรามีแนวทางของเราอย่างไรบ้าง
ตั้งคำถามครับ คือ ถ้าเป็นวิธีคิดของผมกับลูกเลยนะ มันจะมีอยู่2อย่างก็คือ talk with กับ talk at talk with คือคุยกับ talk at คือพูดกับเขาสั่งเขาใช่ไหมครับ มันมี วิธีการที่จะสอนเขาด้วยการตั้ง คำถามว่าทำไมควรที่เป็นอย่างนี้ กับการออกคำสั่ง เพราะฉะนั้นคำถามไม่ใช่คำสั่ง talk with ไม่ใช่ talk at children เนี่ยมันเป็นเบสิกที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเอาไปคิดต่อในแบบฉบับของเขาเอง โดยที่เราไม่ได้เอาไม้บรรทัดของเราไปวัดเขาว่าเขาควรที่จะเป็นอย่างที่เราเคยเป็น หรือที่เราไม่เคยเป็น อันนี้อันตรายที่สุด
ครับผม สุดท้ายแล้วครับ ถ้าเกิดเด็กๆอยากโตขึ้นไปแล้วเป็นนักการเมืองนะครับผม เราจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ มีการแนะนำเด็กๆให้เริ่ม
ผมคิดว่า public mind นะก็คือต้องคิด อันที่หนึ่งคือคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าทำไมคุณต้องอยากเป็นนักการเมือง เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเหตุผลที่ไม่ดีพอเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ไม่มีความสนุกเลย มันจะเป็นอาชีพที่ทุกข์มากใช่ไหมอาจจะมี คนให้ความสนใจสักเล็กน้อยอะไรพวกนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายไป แต่ว่าต้องถามตัวเองว่าทำไมถึงอยากเป็นนักการเมืองใช่ไหมครับแล้วเมื่อรู้เหตุผลว่าตัวเองอยากเป็นนักการเมืองเนี่ย public minded ก็คือหมายความว่าสนใจสิ่งรอบข้างที่มันมากกว่าตัวเราเอง ถ้าเป็นแค่นี้เนี่ยผมก็คิดว่าสามัญชนคนธรรมดาอย่างผมสามัญชนธรรมดาอย่างคุณไปที่เคยเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อ หรือสสบูมเขตนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนักการเมืองได้ในแบบฉบับของตัวเอง ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องพูดเก่งวิเคราะห์เก่งอย่างนู้นอย่างนี้อะไรตลอดเวลามันก็นักการเมืองก็มีความหลากหลายเหมือนกับชีวิตคนในสังคมเช่นเดียวกันครับ
ครับสุดท้ายอยากให้ฝาก
ขอเป็นกำลังใจนะครับ อยากให้มี คนรุ่นใหม่นะครับแรง energy ใหม่ๆ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้าสู่การเมืองไทยเยอะๆครับการเมืองก็เป็นเรื่องสนุกได้ถ้าเรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรครับ
สุดท้ายอยากให้อวยพรให้กับน้องๆหน่อยครับผม
คำอวยพรก็คงไม่มีนะครับ แต่ว่าคงเป็นคำมั่นสัญญาว่าอยากจะให้ทุกวันเป็นวันเด็ก ไม่ใช่แค่วันใดวันหนึ่งที่เรามาพบปะกันแจกไอศกรีมกันเล่นกันเล็กน้อย แต่ว่าไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้เนี่ยมันควรที่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันควรที่จะเป็นสวัสดิการ ควรที่จะมีพื้นที่แบบนี้ให้เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องประนีประนอมกับ ความคิดแบบอื่นๆ ก็ขอให้ทุกวันเป็นวันเด็กครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือความเห็นของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับจากพรรคก้าวไกลนะคนข้างซ้ายเนี่ยคือไปป์นะครับไปป์ก็เป็นคนที่ผมรู้จักโคตรตั้งแต่ เขายังเป็นนักศึกษาปริญญาตรีเลยนะครับตอนนี้ไปป์รอบที่แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าไปรอบที่แล้วลงสสหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นคนที่ทำงานให้พรรคก้าวไกลตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนดีมากๆนะครับไปป์นะครับก็เป็นคนที่ผมช่วย สนับสนุนนะครับการทำงานของเขาทุกช่องทางดังนั้นก็เอาใจช่วยไปป์ด้วยนะครับเมื่อกี้คุณพิธาก็พูดถึงไปป์ไว้ด้วยนะครับ มันนี่ก็คือแนวคิดของพรรคก้าวไกลเขานะครับในการทำงานเรื่องเด็กนะครับซึ่งก็อาจจะแตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นนั่นคือ ไม่ได้เน้นเรื่องคำขวัญนะครับแต่เรื่องของการ พูดถึงเรื่องระบบการศึกษาต่างๆที่เอาเด็กเป็นศูนย์กลางให้มากขึ้นแล้วก็พยายามออกกฎหมายนะครับที่จะนำไปสู่การยกเลิกการตีเด็กผมคิดว่าอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพราะว่า สังคมไทยนะครับเราถูกสอนว่าการตีเป็นเครื่องมือในการสอนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ ผมโตมาโรงเรียนที่มีการตีเยอะนะครับแล้วผมคิดว่าการตีเนี่ยไม่ได้ส่งผล ต่อการเรียนนะครับภาษาอังกฤษผมดีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดจากการตีนะครับแต่เกิดจากการที่ผมตั้งใจเรียนของผมเองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับที่ก้าวไกลนะครับมีการเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่ารักวัวให้ผูกนะครับแต่รักลูกต้องตีจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับในเรื่องของการศึกษานะ